โอ้ยบอกข้าวโอ้ยมาหาไส้โคน
กูโผล่ละ
ไปไปไปลบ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  พูดหวยไส้ไปทางไปทางกัน
อะ
จะรู้ว่าผิดบ้าน
ไปทางบ้านคู่ว่าพุ่น
เออก็ยังว่าไปทางบ้านก็ยังว่าอยู่แถวๆเดียวกันก็ยังว่ามันลัดไปได้บ่ก็ยังว่า
เอา ปัญหาไส้โคนเนาะ
ฮะ
บ้านจะอยู่ไสเกาะ
มัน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 มีมันมีหมองขามน้ำบ่วะ
ครับเลย
รถ กูจอดรถไปนี่ขี่เรือขวมไปเลยบ่ได้บ่วะ มึงขี่เรือมาครับกูเนี่ย
ไปทางโน่นสับลาดนี่เหรอ
มันขามได้อยู่ไหนมันแนมเห็นกัน
แพ้พี่แพ้พี่แพ้ ถามเลยแต่มอใส่
อะไรก็
แพ้พี่
มาผิดบ้านมาผิดบ้าน
พี่แพ้ขามอยู่แต่ขามเลยแต่มอใส่
โอ้ ยตายละกู
ว่าอยู่แบบเจอคือยังอยู่
กู บ่หูแล้ว
เนี่ยออยว่าหาไส้ขูดหาไส้ขูดแต่มาขึ้น
ไปประธานใส่คุณ
ไม่ได้กินง่ายดอก
ประธานใส่คุณ
ว่าแต่มาขึ้น
ปลา
กูจะได้สักแตกบ่ป่ามาท่านเลย
ไปจวดจวดจวด
แม่มึง
อีกโดน
มันใกล้ๆกันเลยต่อกันประมาณสองโลเลยอยู่นี่นี่
อาบน้ำมาซื้อ
ข้าวมันแมด มันแมดนนสำราญ
อาบแพ้
เออ มันแมดนนสำราญหอยไส้ กูไปดูไม่บ่ได้บ่ มึงอยู่มึงสรุปมึงคนบ้านไหนนี่
ว่าอยู่
ตรวจแมงเอ้ยกูอยู่บนหาดไส้คุณเอากันละ
มันไม่ใช่เออใช่คือกัน
บัน บัน บันแมดบันแมดแล้วก็บันนนสมบูรณ์ นนสำราญบันแมดบันนนสำราญโอเคเอากูลุกไปเข้าไปตรงตรงบีกันมาเลย
ไปอีกมันแม่กระทั่งเอาเอาออกมามันเลยล่ะเอาไว้เลย
เออ เขา เขาเลยมากเลยมันบันแมด
เอาแต่ว่ามันขาดแพ้อะไรอยู่บ่
มันมันบ่ได้ขามแพ้มันมันเข้าบันแมดแล้วก็นนสมบูรณ์แล้วก็หอยไส้เป็นบ่ เออนนแมดมันมันแมดนนสำราญหอยไส้จำไว้เลย
มันแม่โดนสำราญหอยไส้
เออเอา ฮะ บ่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 กูบ่ปักเสียซื้อเสียเสียงกู
กินเขาก็ จี พี เอส หมดเลยดิ
กูแดก จี พี เอส ลงไปเต็มท้องบัดนี้มึงสิไม่กู โซ่พาวเวอร์แบบนี้เลย
หากันพอมาเนาะมื้อนี้
เออ เออเออเออใครละ อันนี้ละกูขึ้นไหนไหนกูมาบันหัวไส้บ่
เฮ็ดท่าไอ้ต้อมแน่เฮ็ดท่าไอ้ต้อมแน่ อีกเยอะ
อีกเยอะ
เป็นไง
นะ ลบแม่
ได้กินบ่ปลามื้อนี้
คุณพาผมมาทำไมครับ
โอ้ว่ะ
บ้านหาดผมก็เข้าใจว่าบ้านพี่น้อง วายนานะครับ อยู่หาดไซคูน
ไม่
เพราะว่ามันมีเขื่อนอยู่นี่ผมก็เข้าใจอย่างนั้นนะครับ
ผม ผมเคยจำได้ว่า มันมันสี่ใส่แถวเมืองเมืองเนี่ยดีหาดไส้คุณ กูนึกว่าซื้อบ้านมันซื้อบ้านหาดไส้คุณมันกูหลงเข้า
ที่จริงคือสายอะไรนะ
มันติดกันมันมันหวยไส้
บ้านห้วยไส้
แม่นมันไส้ไส้คือกัน
อ่า
แล้วบ้านมันติดกันพร้อมแต่ว่ามันขันน้ำน้ำขันกลาง
คัน
โอ้
นี่มันแม่เขาก็ตรงไปวังหันนี่แหละ ตรงกัน
ได้กินบ่เนาะปลามื้อนี้เอ้า
มันมันแม่นถ้าตรงรถไปเมื่อกี้ว่าตรงไปเลยเห็นว่า
แม่น
ผมว่าแล้วคอยว่าตรงไปแล้วว่า
มาแล้ว
ไปท้ายจะแล้วว่าตรงไปเลยเป็นว่าเจ้าบอกใครคอยเยอะไส้เป็นคนพี่เจ้าล่ะ
ปัญหาไส้คูนเนาะ
หวยไส้